ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าเร็วแรงโน้มน้าวไปทางการใช้งานที่สะดวกสบายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นการปรับปรุงซอฟต์แวร์เป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและ OnePlus ไม่ได้พลาดในเรื่องนี้ โดยล่าสุดเปิดตัว OxygenOS 16 ซึ่งมีการเพิ่มเติมและปรับปรุงให้กับฟีเจอร์ AI ที่ล้ำกว่าเดิม OnePlus ได้ประกาศเปิดตัว OxygenOS 16 เป็นเวอร์ชันใหม่ของซอฟต์แวร์ที่ทำงานบนพื้นฐานของ Android 16 นี้ มีการเพิ่มเติมและปรับปรุงให้กับฟีเจอร์ AI ที่เป็นหัวใจสำคัญของระบบปฏิบัติการนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงความลื่นไหลของ UI และการเชื่อมต่อที่กว้างขวางยิ่งขึ้นรวมถึงการปรับแต่งส่วนบุคคลที่มากขึ้น สำหรับฟีเจอร์ OxygenOS 16 ที่น่าสนใจก็ต้องเริ่มต้นด้วย Mind Space ซึ่งได้รับการอัปเดตโดยผนวกรวม Google Gemini เข้ามาให้ผู้ใช้สามารถสั่งให้ Gemini ค้นหาเนื้อหาภายใน Mind Space ได้นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มฟังก์ชันบันทึกเสียงและสร้างคอลเลกชันอัจฉริยะ ในปีนี้ยังมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่อีกหลายอย่างเช่น AI Writer ที่ช่วยสร้างข้อความเชิงสร้างสรรค์ตามคำสั่งหรือพิสูจน์และแก้ไขข้อความที่มีอยู่เดิมในเกือบทุกแอป AI Recorder ที่สามารถบันทึกเสียงการประชุมหรือการสนทนาและถอดเสียงเป็นข้อความโดยอัตโนมัติและ AI ใน Gallery ที่เพิ่มความสามารถใหม่ในการปรับแสงบนใบหน้าในภาพถ่ายบุคคลแก้ไขการแสดงสีหน้าและตา ที่ปิดอยู่โดยใช้ภาพถ่ายก่อนหน้า OxygenOS 16 ยังมีการปรับปรุงความลื่นไหลของ UI โดยใช้ฟีเจอร์ Parallel Processing ที่เปิดตัวใน OxygenOS 15 ซึ่งทำให้ประสบการณ์โดยรวมลื่นไหลและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีการปรับแต่งหน้าจอล็อกและหน้าจอหลักให้มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น รวมถึงการปรับขนาดไอคอนและเพิ่มฟังก์ชันการทำงานภายในไอคอน เพื่อการเข้าถึงที่รวดเร็ว และน่าสนใจอีกทั้งในเรื่องการเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์มที่ OnePlus ได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นผู้ใช้สามารถแชร์ข้อมูลระหว่างโทรศัพท์และแท็บเล็ตและเข้าถึงข้อมูลจาก Mac หรือ PC ได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มการรองรับ Apple Watch ซึ่งเจ้าของสามารถเข้าถึงการแจ้งเตือนข้อความการโทรและอื่นๆ จากอุปกรณ์ของ Apple ได้โดยตรง สำหรับผู้ใช้แท็บเล็ต OnePlus ก็ได้รับการปรับปรุงด้าน Multitask ให้ดีขึ้นรวมถึงประสบการณ์การปรับแต่งหน้าจอหลักและหน้าจอล็อกแบบเดียวกับบนโทรศัพท์ OnePlus กำลังเปิดโปรแกรม OxygenOS 16 Beta ให้กับผู้ที่สนใจทดลองใช้ก่อนใคร และสำหรับกำหนดการปล่อยเวอร์ชันเสถียรผู้ใช้สามารถตรวจสอบจากภาพด้านบนได้ เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจที่ OnePlus ได้เพิ่มฟีเจอร์ AI ที่ล้ำกว่าเดิมใน OxygenOS 16 และมีการปรับปรุงให้กับฟีเจอร์ต่างๆ ที่ทำให้ประสบการณ์ในการใช้งานเป็นเรื่องที่สนุกสนาน และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ทั้งดี และไม่ดีความเป็นไปได้ที่ดี คือการที่ฟีเจอร์ AI จะช่วยให้การใช้งานเป็นเรื่องที่ง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ความเป็นไปได้ที่ไม่ดีคือการที่ฟีเจอร์ AI อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับบางคนที่อาจจะไม่ชอบการใช้งานที่มีฟีเจอร์ AI หรืออาจจะไม่สนใจในเรื่องนี้เลยก็เป็นได้ เพราะคุณคิดว่าฟีเจอร์ AI จะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีใช่ไหม คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับฟีเจอร์ AI ใน OxygenOS 16